คอยไปคอยมานั่งสาว ขวัญฤทัยเป็นเจ้าของรถก็ได้ให้เรามีโชคมีหมาน เด้อรวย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 ไปข้างหน้า ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อซื้อรถแล้วก็ได้ ให้ลูกหลานได้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ เราคือพาไปได้ง่ายได้ก็ได้ ขอให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญไปฮอดไปถึงอันใดที่บ่ดีให้ปัดไปหนี แต่แนวดีๆเด้อหลวงปู่ ทุกคนคอยเดียลูกหลานก็ได้ ดีแค่ละ เดียวได้หรอ ที่บ่ดัง เออไปไปได้ง่ายได้ พ่อลูกพ่อหลานไปได้ง่ายได้เด้อให้มีแต่สุขดีมีแรง ไปไปไปมากก็ได้ มีโชคมีหมานลูกหลานถูกรถไหม สอบได้แล้วให้นั่งรถแดง เป็นเจ้าเป็นนายรถออกไม่แล้วก็ได้